สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของไทยและแวดวงสื่อสารมวลชนนะครับเพราะเป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติที่มีการก่อตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นแห่งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อพอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในชื่อสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไทตามดำริของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และโทรคมนาคมครับ ขณะที่เมื่อวานนี้ก็เป็นวันสำคัญของแวดวงศิลปะวัฒนธรรมวรรณศิลป์วรรณกรรมอย่างวันศิลปินแห่งชาติซึ่งก็ได้มีการจัดงานและจัดกิจกรรมเพื่อเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของศิลปินแห่งชาติปีล่าสุดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
อิ่มเอมไปกับเรื่องราวแรงบันดาลใจผลงานอันทรงคุณค่าและความสามารถระดับชั้นครูของศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปตามๆกันเลยนะคะสำหรับการแสดงเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อคืนนี้ที่จัดขึ้นด้วยแนวคิด สิบสอง ศิลปินจรัสสายที่เปรียบศิลปินแห่งชาติทั้ง สิบสอง ท่านเป็นดั่งเพชรล้ำค่าที่เจิดจรัสค่ะโดยเกือบทั้งหมดก็ได้ขึ้นเวทีสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมไม่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์เพียงคนเดียวของปีนี้อย่างชมัยพรบางคมบางเจ้าของนามปากกาชมัยพรแสงกระจ่างที่เล่าถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานพร้อมอ่านบทประพันธ์ร้อยกองในร้อยแก้วขวัญสงให้ฟังกัน หรือสาขาทัศนศิลป์ทั้งห้าท่านอย่างนิตยชิรนันท์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สาขาย่อยการออกแบบผังเมืองคนแรกของประเทศไทยวัย เก้าสิบเอ็ด ปีผู้ค้นพบเมืองโบราณสมัยธาราวดีจันเสนบุญช่วยหิรัญวิทย์ผู้สร้างสรรค์อนุรักษ์และถ่ายทอดความรู้ด้านเครื่องเงินมาตลอดระยะเวลา
จนเป็นที่ยอมรับและยังได้พัฒนารูปแบบเครื่องเงินใน
หกสิบห้า ปี
ถ่ายทอดและพัฒนาให้ความรู้สู่คนรุ่นหลัง
ชวลิตเสริมปรุงสุขกับผลงานศิลปะแนวนามธรรมสะท้อนชีวิตจิตวิญญาณและคติความเชื่อมากมาย
งานศิลปะตลอดชีวิตอันนี้เป้าที่เราตั้งเอาไว้
จรูญอังสวนนท์สาขาสถาปัตยกรรมภายในและ
และผลงานไว้มากมายทั้งในระดับประเทศ
แต่ว่าในขณะการทำ
มัณฑนศิลป์ และปัญญาวิจินทนสารที่ได้โชว์ลีลาสะบัดฝีแปรงสร้างสรรค์ผลงานแนวพุทธศิลป์ขนาดใหญ่ประกอบการบรรเลงดนตรีขับร้องเพลงธรรมะจากวงจีวันให้ได้ชมกันสดๆรวมถึงสาขาศิลปะการแสดงที่ปีนี้มีมากที่สุดถึง หก ท่าน ทั้งสิริชัยชาญฟักจำรูน อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และอดีตอธิบดีกรมศิลปากร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีไทยกับการโชว์เดี่ยวของวงใหญ่ร่วมกับวงดนตรีไทยในเพลงแขกมอญณรงค์จันทร์พุ่มครูหนังตะลุงมากความสามารถ ซึ่งก็ไม่พลาดที่จะเชิดหนังตะลุงให้ชม อาจารย์ดุษฎีบุญทัศนกุล ผู้ก่อตั้งคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู ซึ่งไปสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติไว้มากมาย ที่ครั้งนี้โชว์เสียงร้องเพลงในแนวโอเปร่าร่วมกับเหล่าลูกศิษย์ หรือครูพงศักดิ์จันทรุปขาครูเพลงผู้มีผลงานการประพันธ์เพลงมากกว่าเจ็ดร้อยบทเพลงที่ส่งลูกศิษย์นักร้องลูกทุ่งสาวคนดังต่ายอรทัยไปถ่ายทอดบทเพลงจากปลายปากกาของท่าน
จนเป็นที่ยอมรับในปัจจุบัน มีภาษากวีที่ไพเราะใช้ภาษาสร้างภาพได้งดงามตาม
รวมถึงศิลปินแห่งชาติที่คนบันเทิงรู้จักกันดี ครูเล็กภัทราวดีมีชูทน ศิลปินผู้คร่ำหวอดในวงการละคร ภาพยนตร์และละครเวที การแสดงสดที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายและสะอาดเปี่ยมพงสาร นักแสดงผู้กำกับรุ่นใหญ่มากความสามารถที่นอกจากจะไปบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับงานการแสดงและกำกับแล้ว ก็ยังโชว์ฝีมือทางการแสดงบนเวทีให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
จากการแสดงดีๆเพื่อเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ไปต่อกันด้วยละครเวทีเรื่องดังระดับโลกจากบรอดเวย์อย่าง Beauty and the Beast ที่ได้มาเปิดม่านมอบความสุขให้คอละครเวทีในบ้านเราแล้วเมื่อคืนนี้เช่นกันครับ
ได้รับความสนใจจากศิลปินนักแสดงคนบันเทิง ไปร่วมชมละครเวทีบรอดเวย์เรื่องดังระดับโลก Beauty and the Beast รอบกาล่าเมื่อคืนนี้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อละครเวทีเมืองไทย บอยถกลเกียรติ ในฐานะผู้ร่วมจัดการแสดงครั้งนี้ อดีตเจ้าแม่ช่องหลากสี คุณแดงสุรางค์เปรมปรี ผู้กำกับชื่อดังป้าแจ๋วยุทธนาสอง commentator จากรายการค้นฟ้าคว้าดาว รวมถึงเดอะสตาร์หลาย ๆ รุ่นสำหรับ Beauty and the Beast หรือโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนี้ ก็เป็นละครเวทีเรื่องดังแห่งบรอดเวย์ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ชม เปิดแสดงครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีผู้ชมแล้วกว่า สามสิบห้า ล้านคน กับรอบการแสดงกว่า สองหมื่นแปดพัน รอบใน ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก โดยเป็นการนำเทพนิยายสุดคลาสสิกที่รู้จักกันดีของวอลต์ดิสนีย์กับเรื่องราวความรักของหญิงสาวแสนสวยกับเจ้าชายในร่างอสูรมาสร้างสรรค์ในรูปแบบละครเวที musical หรือละครเพลง ซึ่งจะเปิดแสดงให้ชมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมเดือนหน้า ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
จากเรื่องของการแสดงเชิดชูเกียรติและละครเวทีระดับโลกก็ไปกันที่กิจกรรมการกุศลเพื่อสังคมดีๆที่เต็มไปด้วยหนุ่มหล่อหน้าตาดีอย่างโครงการคนหล่อขอทำดีครับ
คึกคักและคับคั่งไปด้วยกองทัพแฟนคลับสาวแท้สาวเทียมมากมายเลยนะคะไปรอให้กำลังใจหนุ่มหล่อคนดังของเมืองไทยในงานเปิดตัวโครงการกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมในชื่อเก๋ๆคนหล่อขอทำดีที่จัดมาเป็นปีที่แปดแล้วล่ะค่ะโดยปีนี้ก็มีศิลปินดาราพระเอกหนุ่มหล่อหลากหลายรุ่นไปร่วมโครงการกันถึงสิบสามคนเลยล่ะค่ะนำโดยพระเอกหนุ่มหล่อสุดเกรียนบอยปกรณ์ที่พาน้องสาวคนดังน้องวันใหม่ไปร่วมงานด้วย พระเอกหนุ่มหล่อเจ้าของฉายาซุปตาสายฟ้าแลบเจมส์จิรายุศิลปินหนุ่มหน้าหวานไมค์พิรัตน์พระเอกหนุ่มหุ่นล่ำเคนภูมิภูมินอกจากนั้นก็ยังมีหนุ่มหล่อหน้าใสมาริโอเมาเลอร์และหนุ่มเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ติดภารกิจไม่ได้ไปร่วมงานเปิดตัวด้วยค่ะโดยทั้งหมดก็จะไปปฏิบัติภารกิจเพื่อสังคมภายใต้แนวคิดหล่อดี Infinity รวมถึงหารายได้มอบให้องค์กรการกุศลต่างๆซึ่งประเดิมด้วยการจำหน่ายเสื้อยืดลายเก๋ๆเลขแปดที่เป็นปีของกิจกรรมนี้และยังเป็นสัญลักษณ์สื่อความหมายถึงกิจกรรมดีๆหรือการให้ที่ไม่มีสิ้นสุด Infinity อีกด้วยค่ะและจะมีกิจกรรมการกุศลอื่นๆทยอยออกมาอีกค่ะ
มาถึงช่วงที่คนรักการอ่านทั้งหลายรอคอยกันอยู่แล้วในทุกวันพุธแบบนี้กับสาวนักอ่านของเราในช่วงหนังสือออกใหม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะทุกวันพุธแบบนี้ก็ได้เวลามาเพิ่มอาหารให้กับสมองด้วยหนังสือออกใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจกันแล้วล่ะค่ะแน่นอนนะคะดิฉันก็ต้องมาพร้อมกับหนังสือที่น่าสนใจซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ยังคงมีหลากเล่มหลายแนวมาให้เลือกอ่านกันเช่นเคยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรีชุดสามภาษาไทยจีนอังกฤษหนังสือที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวการทรงงานและพระราชกรณียกิจของพ่อหลวงในด้านต่างๆที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยและประเทศชาติมาโดยตลอดระยะเวลาเกือบเจ็ดสิบปีนับตั้งแต่เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าผ่านมุมมองความประทับใจของคณะองคมนตรีผู้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดทั้งในอดีตและปัจจุบันสิบเก้าท่านที่บรรจุอย่างสวยงามควรค่าต่อการศึกษาและเก็บรักษาอย่างยิ่งค่ะจากหนังสือเปี่ยมคุณค่าเราก็เปลี่ยนมาเอาใจผู้ที่ชื่นชอบอ่านนิยายรักสุดโรแมนติกที่ออกมาในเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์นี้กันบ้างนะคะอย่าง Sound About ไม่ได้ฟังแต่ยังได้ยินผลงานจากปลายปากกาของนักคิดนักเขียนนักวาดภาพอนุชิตคำน้อยกับเรื่องราวปัญหาวาวุ่นที่วัยรุ่นต้องเจอทั้งความรักความอกหักที่มาพร้อมกับแผ่นซีดีเพลงที่มีชื่อเดียวกันกับหนังสือ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงในวันดีๆแบบนี้นะครับตอนนี้เวลาหมดแล้วคงต้องลากันไปก่อน กลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้นะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ